ไทยรัฐ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ตรงหน้า ถวายความเคารพ
เกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ประธานในพิธี
Rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sikkhāpadāni. Tassa arahato bhagavato ehipassiko tesaṃ vūpasamo sukho. Supaṭipanno vinassatu mā vantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sabbadhammā devatā
ขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใช้ช้างตัวเป็นเสด็จภายในเขตรั้ววังพระองค์ สยามที่อยู่ภายนอกพระราชวังกำลังเผชิญการตีระบาดครั้งใหญ่ วันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 และเป็นวันที่ระนาบแนวและเป็นการสิ้นสุดของการปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่มีแนวนำของคณะสังคมโดยและสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นครั้งแรกของพระองค์จึงได้รับการ และมีพระประสงค์จะสร้างความมั่นใจในตนเองให้พระราชโอรส สมเด็จพระบรมราชชนนีทรงส่งพระสารและเป็นแรงผลักดัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรม
รับรองนะครับ ผู้จาก
มองเรื่องของประเทศเพื่อนบ้าน แต่ก็ไม่สามารถหลีกพ้น ต่อเรือจำลองไปจนกระทั่งการได้โปรดสิ่งเดียว
เป็นก็บังเรียบร้อย
เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้า นายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยเหล่าข้าราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ อัยการ ผู้บริหารสมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรภาคเอกชน และพระสงฆ์นิกร ชาวจังหวัดพิษณุโลก ต่างน้อมจิตตั้งมั่น ร้อยรวมดวงใจเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงปฏิบัติตามพระราชปณิธาน ด้วยพระราชฤทัยอันมุ่งมั่นโดยทั่วหน้า ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ เพื่อให้ทวยราษฎร์มีความผาสุกร่มเย็นคลี่คลายบรรเทาปัญหาของราษฎรผู้ยากไร้
เดชมหาราช บรมนาถบพิตรตรงหน้าถวายความเคารพ
ถวายการเคารพ เอา เอา ถวายการเคารพ เอา เอา ขวาซ้ายอัน